เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
สวัสดีครับผมวันนี้มากับยามค่ำครับผมยามค่ำคืนยามแลงครับขอเลิกกัดครับผม วันนี้ยามค่ำครับผม นี่ครับผม ไส้ใหญ่ครับผมไส้ใหญ่ลวกครับผมวันนี้จะมาย่างครับผม ข้างๆนี่ผมกับดาวไฟที่เขาจะย่างกันแล้วครับผมอันนี้เขามาต้มคือ ต้มไส้ให้มันสุกแล้วครับผมตอนเขาย่างมันจะได้กรอบครับผม มันจะได้สุกเวยนะครับผมมา เอามา ลวกกันเลยครับผม ดูครับผมไส้ครับผม ดูครับผม โอ้โหไส้เต็งนี่นะก้า พวงมาลัยครับผมใช่ ต้มครับผม ต้มมาสุกครับผม เทสุดท้าย นี่นะครับผม ผมขอต้มไส้สักครู่นะครับแล้วเรามาปรุงรสกันครับผมแล้วก็ก้อนมาย่างกันครับผม อยากเห็นผักกับผมก็ครับผมนี่ก็คือผักกับของผมครับผม สดจากต้นนะครับผมนี่
Wow.
ผักกับ ไส้ย่างครับผม แบบสดๆครับผมมีที่ไหนแล้วครับมีที่นี่ที่เดียวครับผม น่าจะอร่อยครับผม เออผมขอไปต้มไส้ให้สุกกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันครับผมแล้วก็เอามาย่างกันครับผม ข้างๆนี่ก็ฮ้อนครับผมดังไฟละไว้ครับผมรอสักครู่ครับผมป้า ครับผมตอนนี้ไส้ก็ ต้มสุกแล้วครับผมเอามาปรุงรสกันแล้วครับผมจะมีสองอย่างนะครับผมจะปรุงครับมีรสดีกับ ก็แป้งหวานนะครับผมหรือว่าผงชูรสนะครับผม นี่ผงชูรสครับผม อันนี้รสดีครับผม ใส่สองอย่างพอแล้วครับผมเรามีน้ำจิ้มครับผมสูตรเด็ดครับผม แค่นี้ก็พอแล้วครับผม อันนี้ก็อร่อยแล้วครับผม มาเอามาขยำขยำปรุงกันแล้วครับผม นะครับน้ำมันร้อนเราสามารถ ที่เราใส่ไปมันจะละลายนะครับผม ถ้าเราให้มันเย็นนี่มันจะเป็นก้อนครับผมมันจะค้างครับ ปรุงครับผม ย่างแบบธรรมดาธรรมดาพอแล้วครับผม จะมีแผ่นดินไหวหน่อยนะครับผม โต๊ะมันโยกเยกครับผม เสร็จแล้วครับผม เอามักรอประมาณสักห้านาทีครับผมเลยเรามาย่างกันครับผม รอสักครู่ครับ โอ้โห ครับผม รอสักครู่ครับผม ดีแล้วครับผมปรุงครบแล้วครับผม แล้วก็พักไว้ห้านาทีครับคือรสดีกับแป้งหวานซึมซาบเข้าในไส้แล้วครับผม เอามาย่างกันแล้วครับผม นี่ โอ้โห โอ้โหโอ้ ครับย่างนะครับผม นี่มันยาวไปครับผม เราขอเฉียนสักกำนะครับผม เน้นสดๆครับผมนี่ อืมแค่หมักสองอย่างนี่กลิ่นโชยแล้วครับผมหอมครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ย่างไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะได้กินครับผม ต้องใช้เวลาอีกนานครับผม ย่างไปกินไปครับผมแบบชิวๆครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนนี้ครับผมโอ้โห มีลมพัดมาครับผมอืม นั่งนี่คิดปุ่มออกเลยครับผม จะได้ครับมันมีเม็ดหอมป้อมครับผมว่ามีเม็ดหอมป้อมแล้วหมักนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับผม ความหอมนี่จะเพิ่มนะครับผมเม็ดหอมป้อมเม็ดผักชีนะครับผม นี่แบบเร่งด่วนครับผม ปรุงตัวอีกกับพอแล้วครับผม ลำมาลำอยู่ที่น้ำจิ้มครับผมน้ำจิ้มสุดเด็ดครับผม เพราะอย่างถึงลำครับผมเพราะว่าภรรยาเป็นคนทำครับผมต้องสุดยอดอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวเรามาย่างกันก่อนครับผมเดี๋ยวเราค่อยมากินกันครับผม ขอตัวย่างสักครู่นะครับผม แป๊บหนึ่งครับผม มันจะเวลาเมินครับผม ย่างนี่จะประมาณสักปีหนึ่งครับผม ครับผมเอาไปจ่ายครับ ใช้เวลาสักครู่ครับผมเดี๋ยวเรามากินกันครับผม ครับผมคือบรรยากาศยามค่ำคืนครับผมไส้ย่างครับผมโอ้โห น่ากินมากๆครับผมนี่ครับผม ไส้ย่างยามค่ำคืนครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกันครับผมโอ้ยยี่กาสุดยอด ครับผมตอนนี้เราก็ย่างมาพอประมาณแล้วครับผม นี่ครับผม โอ้โหไส้ย่างยามค่ำคืนครับผม บรรยากาศนี้สุดยอดครับผม นี่ครับ ต้องหมั่นปิ้นไปปิ้นมานะครับผมไม่งั้นมันจะไหม้นะครับผม นี่ครับอืม ดูครับผมโอ้โห โอ้โห ร้อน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 ครับผม ย่างไปเรื่อยๆครับผม ย่างไปเรื่อยๆครับผมจนมันจะสุกครับผมจากหนังจนกรอบครับผม อืมครับบรรยากาศนี้สุดยอดครับผม ความหอมมันเตะจมูกเลยครับผม อืมแค่ปรุงสองอย่างเองนะครับผม โอ้โห ดูครับผมอืม การย่างนี่ต้องใช้ไฟเบาๆนะครับผมถ้าไฟแรงนะครับเมื่อกี้ลุกไฟลุกพุ่มพุ่มพุ่มเลยครับผม ผมเคลียร์เข้าด้านข้างนะครับถ่านนะครับผมเพื่อมันโล่งด้านกลางนะครับผม เพื่อน้ำมันจะยดลงจะบะมีเปลวไฟขึ้นครับผมจะมีจะมีเล็กน้อยครับผม นี่ครับเริ่มจะบะหมี่แล้วครับผม โอ้ย ดูครับผม น่ากินมากๆเลยครับผมดูครับ ดูครับผม โอ้ น่ากินมากๆครับผม น่ากินมากครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนครับผมโอ้โห มือกล้องไม่มีครับทำคนเดียวครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะปิ้งง่ายๆครับผม นี่ครับผม ขอตัวรอสักครู่ครับผมอีกนิดนึงครับเดี๋ยวเรามากินกันครับผมครับผม อันนี้น้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มสุดเด็ดครับผม สามรสน้ำปลาร้าครับผมน้ำจิ้มสามรสแต่เติม น้ำปลาร้าครับผมเพิ่มความนัวแบบแซ่บๆแบบ เข้มข้นครับผมมา เอามากินกันครับผม จัดไปเลยครับผม อืม อืม ผักสดๆครับผมก่อนจะกินต้องล้างเพื่อผู้บริโภคต้องสะอาดครับผม
Wow.
อืม อืม แบบสดๆครับผม อืม บรรยากาศสดๆครับผมฟินๆครับผม อืม หาสักหน่อยครับผม อืม ไส้ย่างยามค่ำคืนครับผมดูครับ อืม ล้างก่อนนะครับผม จะกินอะไรอย่างต้องล้างไว้ก่อนนะครับผมเพื่อความสะอาดครับผม อืม โอ้โห น้ำมีฟองนะ คู่กับย่างไส้ สุดยอดครับผม นี่ไส้ประมาณกิโลหนึ่งครับผมกิโลละแปดสิบบาทครับผม แต่ผมว่าจังหวัดอื่นนี่จะกี่บาทหมดนะครับผม แต่จังหวัดนี่ แล้วแต่บางเจ้าครับผมจะแป้งจะถูกครับผม นะครับ ไส้ย่างครับผม มากินกันครับผมไส้ย่างครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับมา อืม อืม เหมือนเดิมครับผมล้างครับผม โหระพานะครับ กินกับแบบย่างๆกับคู่กันเลยครับผมเหมาะ อืม เหมาะครับผม ยังไม่นานครับกล้องครับมาแล้วครับผม อืม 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 บรรยากาศที่ครับมีเสียงเพลงลูกทุ่งน้อยๆฟังแบบเพลินๆก็ก้อยเปิดไปครับกินไปคนเดียวไป ม่วนครับผม ปลอดภัยแล้วครับผม กินยากครับ อร่อย อืม มาครับผม ไก่ย่างครับอืม น้ำจิ้มเยิ้มๆครับผม อืม โคตรเหมาะ เหมาะครับผม ยอดกระโปรงบเรือแล้วครับผมอื้อหือ อืม ล้างก่อนครับผม นะครับผม ยอดจะพอเรือแล้วครับผม อืมเด็ดล้างมาก่อนครับผมแช่น้ำมาก่อนครับ มันมีแล้วครับผม โอ้โหยุงก็เยอะนะครับผม มีแล้วครับผมเหลือก็แช่ครับผมยอดหมดละ อืม บรรยากาศโอ้โหสุดยอดครับผม ครับเราต้มแล้วครับข้างด้านในมันจะสุกครับผม มันจะสุกครับผมถ้าเราไม่ได้ต้มมันนานสุกครับผมและนานได้กินแล้วครับผม อ่า ร้อนๆครับผม อืม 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 นุ่ม อืม อืม ไส้นี่เอาต้มเสร็จแล้วครับเอามาปรุงนะครับผม แล้วแต่ความปรุงจะใส่ รสดีแป้งหวานอย่างผมนี่ก็ ลำไปแบบหนึ่งนะครับผม สักคนทุกอย่างนี่ก็จะใส่เม็ดหอมป้อมตัว ใส่น้ำตาลปี๊บตัวนะครับรสดี แป้งหวานนะครับแล้วก็ผงชูรสอย่างนี้นะครับแล้วก็ อย่างซอสหอยซีอิ๊วขาวนะครับผม มันก็ลำแบบแบบหนึ่งนะครับผม แต่ผมเอาสองอย่างครับผมลอง ลองทำครับอร่อยครับผมต้องเอาไปต้มก่อนนะครับผม ด้านในมันจะนุ่มครับผมทางไส้ทางในนะครับผมมันจะนุ่มครับผมต้องเอาหมาลวกนะครับผม ทางนอกมันสุกนะครับแต่ด้านในมันจะสุกครับผม ลองทำกันได้ครับผม อร่อยครับผมย่างบรรยากาศยามค่ำคืนครับอร่อยครับผม ค่อยๆย่างไปกินไปครับจอยไปครับผม สุดๆครับ เอ็นจอยมากๆครับผมยามค่ำคืนนี้เสียดายต้นโหระพามันเหลือกระโตนครับผม <coughs> ยอดมันมันมีแล้วโอ้โห น้ำฟองมาเลยครับผมผมมานะครับ ครับผมยามค่ำคืนนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับผม ก่อนอื่นผมขอ เอฟ ซี ทุกท่านกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับผมผมขอฝากกับนะครับผมกับคลิปนี้นะครับผม บรรยากาศอัน แสนเย็นเนาะวันนี้บรรยากาศเชียงใหม่สุดๆครับผม คือฝนมาตกครับผมสุดยอดครับผมวันนี้ขายครัว ปิกมาหมอกหกโมงเกิดมาถึงบ้านแปดโมงครับผมเพราะว่าระยะทางไกลครับผมประมาณสามกิโลครับผม ลูกตัวบ้านไปถึงกันนะครับผม กลับมาถึงนี่ก็ทำคลิป นะครับไส้ย่างครับผม อย่างก็ดีนะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมขอสุมาเอาพาตัวนะครับผมสิ่งอย่างที่บดีอู้อย่างจาอย่างปล่อยนะครับผม ขอสุมาตัวนะครับผม ครับผมคลิปหน้ายายเจอ กันใหม่นะครับผมกับคลิปนี้กับไส้ย่างบรรยากาศเชียงใหม่ยามค่ำคืนผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ